เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ History is knowledge ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์ ช่อง Kana Lab สวัสดีครับ ตอนตำนานปลาร้องไห้ที่จังหวัดปัตตานี ร้อยเรื่องเล่าในรัชกาลที่ 9 ซึ่งตำนานปลาร้องไห้เป็นเรื่องเล่าจากความทรงจำขององคมนตรี นายพลากรสุวรรณรัตน์เมื่อครั้งยังดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด ได้ทำหน้าที่รับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 เมื่อครั้งที่พระองค์เสด็จไปทอดพระเนตรความก้าวหน้า โครงการพัฒนาพื้นที่พรุ อันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดปัตตานี เมื่อปีพุทธศักราช 2536 ซึ่งในครั้งนั้นได้มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เมื่อได้มีราษฎรกลุ่มหนึ่ง เอาลังโฟมใส่ปลามาวางที่โต๊ะ คล้ายกับว่าจะน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายสิ่งของในลังโฟม ในขณะที่รัชกาลที่ 9 จะเสด็จพระราชดำเนินผ่านบริเวณดังกล่าว ในที่นั้นมีราษฎรผู้หนึ่งได้ถูกเพื่อนดันหลังให้เป็นตัวแทน เพราะราษฎรเกือบทั้งหมดตรงนั้น พูดภาษาไทยไม่ค่อยได้ จึงต้องเลือกคนที่พูดภาษาไทยได้คนหนึ่ง ให้ขึ้นมายืนอยู่ข้างหน้า ชายคนนั้นแทนที่จะพูดก็ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายอัลบั้มรูปเล็กๆ เมื่อรัชกาลที่ 9 ทรงรับมาทอดพระเนตรจึงพบว่าในอัลบั้มรูปดังกล่าวเป็นรูปถ่ายของคลองที่อยู่ในหมู่บ้าน และมีรูปของปลาในกระชังลอยตายเต็มคลองไปหมด แล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 จึงได้มีพระราชดำรัสสอบถามว่าทำไมปลาถึงตาย ชาวบ้านที่เป็นผู้นำคนนั้นอายุประมาณ 40 ปี ไม่พูดไม่ตอบอะไรทั้งสิ้น เอาแต่ร้องไห้ น้ำตาไหลพรากพราก แล้วก็ร้องไห้สะอึกสะอื้น ผู้ชาย 3-4 คนที่ยืนข้างหลังก็ร้องไห้ตามกัน แล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระราชประสงค์จะทรงทราบว่าการที่ชาวบ้านเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส จนต้องมาร้องไห้ต่อพระพักตร์มีด้วยสาเหตุอะไร จึงได้มีพระราชดำรัสให้เชิญกำนันผู้ใหญ่บ้านนายอำเภอประจำพื้นที่เข้ามาสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้น สุดท้ายพระองค์ก็ทรงทราบว่าราษฎรกลุ่มนี้ต้องการมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาความเดือดร้อน แต่ทางราชการถือเป็นระเบียบว่าไม่อยากให้เป็นการรบกวนเบื้องพระยุคลบาท จึงได้สั่งชาวบ้านไม่ให้พูดอะไรทั้งสิ้น ให้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรูปภาพได้ แต่ห้ามพูด ซึ่งชาวบ้านก็กลัวจึงไม่กล้าพูด ได้แต่ร้องไห้กันอย่างเดียว และได้ใช้วิธีเอาปลาตัวเล็กๆที่ตายแล้ว แช่น้ำแข็งใส่ลังโฟม นำขึ้นมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย พร้อมอัลบั้มรูปดังกล่าวแทน ซึ่งการที่ราษฎรเลี้ยงปลาในกระชัง แล้วยกกระชังปลาขึ้นไม่ทันกระแสน้ำ ปลาก็เลยตายหมดเพราะเจอน้ำเปรี้ยว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงแก้ปัญหาในทันที ทรงให้นำแผนที่มาดู แล้วให้นัดผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดมาประชุมกันในคืนนั้น แม้จะทรงเหน็ดเหนื่อยจากการทรงงาน แต่สำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 แล้ว ดูจะเป็นเรื่องเล็กน้อย เมื่อเปรียบเทียบกับความทุกข์ยากของราษฎร แล้วจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนำไปประชุมด่วนที่พระตำหนักทักษิณราชนิเวศ จนรุ่งขึ้น เครื่องจักรก็เข้าไปในพื้นที่ ขุดคลองระบายน้ำเปรี้ยวเสร็จภายใน 7 วัน ซึ่งทุนทรัพย์ในการแก้ไขปัญหาทั้งหมดนั้น มาจากพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ทั้งสิ้น ปีนั้นน้ำเปรี้ยวก็ไหลลงทะเล โดยไม่ต้องกลัวว่าจะไหลลงคลองที่ชาวบ้านเลี้ยงกระชังปลาอีก เวลาพูดถึงคลองแห่งนี้ก็เลยเรียกว่า คลองปลาร้องไห้ จนในปีต่อมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 จึงได้เสด็จไปยังที่นั่นอีก ชาวบ้านก็รอรับเสด็จดังเช่นเคย พระองค์ทรงเปิดกล่องโฟมทอดพระเนตรพบว่ามีปลาตัวใหญ่ขาวสวย แล้วจึงมีพระราชดำรัสว่า ปีนี้ปลาไม่ร้องไห้แล้วนะ และจนปัจจุบันนี้ตำนานปลาร้องไห้จึงกลายเป็นเพียงบันทึกประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งจากเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น โดยมีพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 ได้พระราชทานพระราชดำริให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างถาวร และไม่เคยเกิดปัญหาขึ้นอีกเลย จนทุกวันนี้ชาวบ้านยังได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ด้วยพระปรีชาความสามารถในศาสตร์แห่งน้ำ และด้วยน้ำพระราชฤทัยที่เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาบารมี อันกลายเป็นที่สำนึกในน้ำพระราชฤทัยของพระองค์ อยู่ในดวงใจของประชาชนชาวไทยจนทุกวันนี้ และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูล จากหนังสือร้อยเรื่องเล่า เกร็ดการทรงงาน โดยสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สำนักงานกปร.เรียบเรียงจากบทสัมภาษณ์ นายพลากรสุวรรณรัตน์ องคมนตรี ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 นั่นเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Kana Lab กดกระดิ่งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ